เริ่มต้นกันที่ข่าวของเมื่อวานค่ะที่เราอัปเดตกันไปสำหรับสาวลิซ่า BLACKPINK นะคะที่เธอเนี่ยติดโควิด สิบเก้า ค่ะ ล่าสุดทาง YG Entertainment นะคะก็ได้ออกมาอัปเดตอาการว่าลิซ่าหลังจากที่ติดโควิดสุขภาพยังดีอยู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ส่วนผลตรวจของอีก สาม สมาชิกก็ออกมาแล้วค่ะ ล่าสุดทางค่าย YG Entertainment นะคะก็ได้แจ้งข่าวว่าจากการติดตามผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ พบว่า สาม สมาชิกของ BLACKPINK ทั้งจีซู โรเซ่ แล้วก็เจนนี่ ได้รับการยืนยันว่าผลเป็นลบนะคะ ส่วนลิซ่าได้รับการวินิจฉัยยืนยันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก่อนจะมี plan ถ่ายคอนเทนต์วิดีโอค่ะ ซึ่งสุขภาพของลิซ่าตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ได้แสดงอาการอะไรพิเศษนะคะทั้ง สี่ สมาชิกของวง BLACKPINK ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว และก็ทางบริษัทกับศิลปิน ได้ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับสุขภาพและก็ความปลอดภัยค่ะ ผ่านการตรวจล่วงหน้า ขออภัยนะคะ ผ่านการตรวจล่วงหน้าก่อนการทำงานเป็นประจำ เราก็ขอให้ลิซ่าหายดีโดยเร็ว แล้วก็ยังคงให้ความร่วมมือด้านเอ่ออย่างจริงจังกับการสอบสวนโรค ในทางระบาดวิทยาของหน่วยงานด้านสุขภาพด้วยค่ะ แล้วก็จะใช้มาตรการทั้งหมดที่เป็นไปได้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ